วันนี้กินไก่ย่างเกลือกันครับ อร่อย ไก่บ้าน ย่างเกลือ คืนนี้อากาศก็ หนาวใช้ได้เลยครับ ต้องคอยเอาไม้ใส่กองไฟ ให้ความอบอุ่นกับเรา ได้จิบน้ำอุ่นๆนะครับ ให้ร่างกายอบอุ่นไว้ครับ อยู่หัวแคมป์เราเองเนี่ยครับไม่รู้เสียงอะไร บรรยากาศยามค่ำคืนครับ ไม่รู้เสียงตัวอะไรร้องทั้งคืนเลย ฟังทีแรกก็ตกใจเลยน่ากลัวมากเลย มันอยู่เหนือแคมป์เรานี่เองครับใกล้ๆเลย เราก็จุดไฟนอนมันไม่กลัวเลยครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้อง ศึกษาให้ได้ว่าเป็นตัวเสียงของตัวอะไร แต่ก็ดีครับใกล้ชิดธรรมชาติดี ได้ฟีลสุด เดี๋ยวรอฟังมันต่อครับ เตรียมปืนไว้พร้อม ชีวิตที่ดูจะสันโดษนะครับ แต่ก็ไม่สันโดษ เพราะเรามีเพื่อนเป็นสัตว์ป่าครับ เมื่อคืนนอนฟังเสียงสัตว์ร้องทั้งคืน ตื่นเต้นดีฮะ นอนตรงนี้เราก็ไม่รู้ว่าเขาจะมายังไงเราไม่รู้ว่าตัวอะไรด้วย จะดุร้ายไหม ก็ต้อง จุดไฟเอาฟืนใส่กองไฟเข้าไปนะฮะให้มันกลัวมันก็ไม่กลัวมันร้องอยู่หัวไร่นี่เองใกล้ๆไม่ วันนี้อากาศเย็น เย็นสบายฮะกำลังดีไม่หนาวเกิน เดี๋ยวหาอะไรสนุกสนุกทำกันดีกว่า ไปหามุมกาแฟ บนต้นไม้กันดีกว่าครับ ว่าจะมีมุมมองที่สวยงามขนาดไหน นะฮะ ลองตามกันไปดูครับ ขึ้นมาทำประแจรัดนะฮะทำเป็น ห้างข้างบนต้นไม้ คล้องเชือกนิรภัยไว้ก่อนครับ Safety first ขันให้แน่น เช็คให้ดี คราวนี้เราจะมีเชือก safety ของเราละ ดูจะปลอดภัยขึ้น เพราะบนนี้สูงมากฮะ ก็ประมาณ 5 เมตร มองเห็นได้ทั่ว มองเห็นแคมป์เราได้ทั่วนะฮะ เอาละ เดี๋ยวผม เตรียมลงฮะ หวังว่าคงจะ ฝาก ชีวิตไว้กับกิ่งไม้นี้ได้ เผื่อเราหล่นอะไรเราก็ต้องใส่เข็มขัด safety ไว้ตลอดครับ เอาละครับต้องลงแล้ว เห็นไหมฮะตอนนี้ผมสามารถจะทิ้งน้ำหนักบนห้างของเราได้แล้วนะฮะ ตอนนี้เรามี ที่ชมวิวบนที่สูงแล้ว แข็งแรงใช้ได้ครับ แต่ เราต้องมีเชือก safety ตัวเราเองเพื่อ กันพลาดนะฮะ สูงมากเลยครับ เรียกว่าถ้าเกิด อยู่เงียบๆเนี่ยเราจะได้เห็นสัตว์เข้า บรรยากาศดีมากเลยครับ ผมได้สร้างห้าง ไว้บนต้นไม้นะฮะ ระดับความสูง ประมาณ7 เมตร นะฮะ เดี๋ยววันนี้ จะพาขึ้นไปครับโดยการไต่เชือกขึ้นไปนะฮะ ไปชมบรรยากาศข้างบนกันครับ นี่ก็คืออุปกรณ์นะฮะที่เตรียม ในการขึ้นต้นไม้ในครั้งนี้ก็คือชนิดเดียวกับใช้ปีนหน้าผานะฮะ แต่วันนี้เราเซิร์ฟ ฝึกหัดกันครับขึ้นต้นไม้นะเอาให้คล่องก่อนเดี๋ยวเราไปลุยหน้าผากันนะฮะ เตรียมตามผมขึ้นมาได้เลยครับ เตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมครับ สวมหมวกนิรภัย นะเพื่อความ ปลอดภัย เดี๋ยวหาอะไรสนุกสนุกทำกันครับเดี๋ยวตามผมขึ้นไปเลย ทุกอย่างต้องอยู่บนความปลอดภัยครับ เช็ค การล็อก ของ carabiner ให้ดี ไป เริ่มเดินทาง แค่นี้เราก็มาถึงแล้วครับ เมื่อถึงแล้วนะครับ เราก็ถอดอุปกรณ์พวกนี้ออกจากเชือก คล้องไว้ที่ เข็มขัดนิรภัยนะฮะ แล้วก็สลับด้วย อันนี้ฮะ figure eight เป็นการ save เวลาเราลงเราสามารถโรยตัวลงได้นะฮะ โดยการสอดเชือก สับตรงนี้ เพื่อความปลอดภัย สับล็อก แค่นี้ฮะ มันจะพยุงการตก ระลึกถึงความปลอดภัยเสมอครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ เพราะนั้นการ safety ทุกอย่างนะฮะต้องทำไว้ล่วงหน้า ตรงนี้คือ ทำให้ผมชอบในการใช้ชีวิตที่สไตล์เสี่ยงภัยอย่างเงี้ยครับ ทำให้เราไปปรับใช้ในการใช้ชีวิต ประจำวันของเรานะฮะโดยความปลอดภัย อุปกรณ์ก็เอาเท่าที่สามารถจะเอาขึ้นมาได้นะฮะ ก็ดูจะฉุกละหุกไปซะหน่อย ได้บรรยากาศอีกแบบครับ จิบกาแฟหอมๆ Double Tap นะฮะ รสชาติละมุนเลยครับ เข้ากับบรรยากาศนี่จริงๆเลย ได้ feel ไหมครับ กาแฟห้อยขา ครับ นี่ก็คือความสนุกอีกแบบหนึ่งของชีวิตนะครับของ Top Survive นะครับ ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดติดตามนะครับจะหาความสนุกสนุกในป่าที่เร้าใจนะฮะการใช้ชีวิตของคนเมืองที่ต้องมาอาศัยอยู่ในป่าว่าต้องทำยังไงนะฮะถึงจะปรับสภาพให้อยู่กับเขาได้นะฮะ ครับคอยติดตามครับน่าสนุกมากเลยครับ เร้าใจจริงๆกาแฟบนที่สูง เรียบร้อยครับถึงพื้นด้วยความปลอดภัยนี่ครับชีวิตเรียบง่ายอย่างผม Top Survive การใช้ชีวิต การเอาตัวรอดของคนเมืองนะฮะที่ต้องมาอยู่ในป่านะฮะต้องก่อไฟเองเป็นนะฮะหุงข้าวเช็ดน้ำทุกอย่างที่เคยไม่เคยทำมาทำเป็นหมดครับ